จึ๊บ
ชึบ
วืบ เรียบร้อย
ถือว่าเสียบแม่นอยู่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่หลงเข้ามาดูเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอาประสบการณ์มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ จะเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับการมีพ่อพันธุ์บรามันคุมฝูงภายในฟาร์มนะครับ ผมจะก็จะขอแยก ข้อดีแล้วก็ข้อด้อยของการเลี้ยงวัวแบบมีพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ เริ่มที่ข้อดีก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง เจ้าของไม่ต้องคอยรอจับสัตว์เอง ก็ในข้อนี้นะครับ เพราะว่าการที่เรามีพ่อพันธุ์ในฟาร์มนะครับ แล้วคือลักษณะฟาร์มของผมก็จะเป็นการเลี้ยงแบบปล่อยแปลงเนาะ ปล่อยแปลงหญ้า ปล่อยให้วัวได้เดินอิสระ ให้เจ้าตัวผู้นี่เขาก็จะตามดมตามจับสัตว์ตัวเมียนะครับ แบบถ้ามีตัวไหนเป็นสัตว์ตัวผู้ก็จะตามจัดการเองเนาะ ซึ่งมันก็สบายเจ้าของครับ มันทำให้ผมสบายไม่ต้องสังเกตอาการเป็นสัตว์เองของตัวเมียนะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์นี่เขาก็จะใช้สัญชาตญาณเขาเองครับ ก็จะตามดมตามอะไร ตัวไหนเป็นสัตว์เขาก็จะจัดการเองนะครับ ข้อที่สองครับ ลดโอกาสในการจับสัตว์พลาด เพราะว่าอย่างที่อธิบายในข้อที่หนึ่งคือตัวผู้เขาจะจัดการเองนะครับ ตัวอย่างวัวผมก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นแบบลักษณะแบบเป็นสัตว์เงียบนะครับ คือแบบไม่ค่อยจะขึ้นโคมตัวอื่นนะ ให้เราก็ดูยากนะ แต่ปรากฏว่าตัวผู้เขาก็มีสัญชาตญาณเขาเองนะครับ ตัวเมียตัวนั้นก็โดนกระทำชำเราไป สองถึงสาม รอบนะครับ <laughs> ก็มาต่อในข้อที่สามนะครับ ไม่ต้องเสียค่าผสมพันธุ์ ในข้อนี้นะครับ เพราะว่าเรามีพ่อพันธุ์อยู่แล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ตัดออกได้เลยครับ ถ้าเราไม่อยากแบบไม่อยากผสมหลอดนะครับ แต่ถ้าอยากผสมหลอดจริงๆก็ค่อย เอ่อ จับสัตว์ตัวเมียแล้วก็แยกตัวผู้ออกนะครับ เพื่อจะได้ให้ตัวผู้ไม่ต้องไปขึ้นทับนะ เราจะได้เอาตัวเมียไปผสมหลอดนะครับ ข้อที่สี่กันเลยครับ สร้างรายได้จากวัวพ่อพันธุ์ คือถึงแม้เราจะไม่ได้เลี้ยงวัวพ่อพันธุ์บรามันเพื่อรับผสมเป็นอาชีพจริงจัง มีรถลากรถขนวัวไปผสมที่หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่เรา แต่อย่างฟาร์มผมแค่แบบเลี้ยงเพื่อคุมฝูง เลี้ยงคุมฝูงวัวภายในฟาร์มเราเองครับ แต่ผมก็สามารถสร้างรายได้จาก จากพ่อพันธุ์บรามันของผมได้นะครับ คือ อย่างของผมนะครับก็จะมีชาวบ้าน มาผสมด้วยนะครับ แบบเขาก็จะจูงมาที่ฟาร์มของผมเลยนะ ก็ ผมก็สามารถ ผสมให้เขาได้นะครับ ผมก็เก็บตังค์เก็บอะไรตามปกตินะครับ เขาก็ ก็สามารถหารายได้จาก พ่อพันธุ์บรามันได้อยู่ครับ ก็ พอเป็นค่าขนมอะไรนิดหน่อยครับ ก็ไม่ได้ได้เยอะมาก ถ้าจะไปเทียบกับที่เขาทำจริงจัง มีพ่อพันธุ์บรามัน สองสามตัวแบบเลี้ยงไว้เพื่อผสมพันธุ์ หารายได้จริงๆนะครับ อันนั้นก็ เทียบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็แค่เลี้ยงไว้ ภายในฟาร์มเพื่อคุมฝูง ก็ถ้าใครจะเอามาผสมก็ ก็รับผสมด้วยนะครับ มาถึงข้อด้อยกันดีกว่าครับ ลูกที่ออกมาจะไม่สวยเท่าผสมหลอดนะครับ ข้อหนึ่ง ก็เรื่องนี้อย่างที่รู้กันนะครับว่าวัวผสมจริง ไม่ใช่เลือดร้อย เลือดร้อยแบบนี้นะครับ การจ่ายลูกก็จะไม่สวย เหมือนพ่อพันธุ์เลือดร้อยที่เขาผสมหลอดกันนะครับ ข้อสองครับ บางที อาจจะทำให้ตัวเมียไม่ค่อยเดิน แทะเล็ม อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยครับ ก็อาจจะไม่เสมอไปนะครับ คือแบบวัวในฟาร์มผมนะครับ แบบบางตัว วัวตัวผู้ มันก็จะเดินดม ตัวเมียจนแบบ ตัวเมียไม่เป็นอันจะกินหญ้าครับ หรือแบบบางวัน มันก็ปกติครับ บางวัน วัวตัวเมียก็มานอนเฝ้าวัวตัวผู้ ก็ไม่ไปหา เดินแทะเล็มอะไรก็ นอนกันอยู่อย่างเงี้ยครับ อะไรก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในข้อที่สามครับ ต้องมีเงินก้อนเพื่อซื้อวัวพ่อพันธุ์ ถึงแม้เราจะไม่ต้องเสียค่าผสมพันธุ์เองนะครับ แต่เราก็จะ ต้องมีเงินก้อนไปเพื่อที่จะซื้อพ่อพันธุ์เข้ามา ซึ่งทุกวันนี้ราคาก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับ สำหรับวัวพ่อพันธุ์ แต่ถึงแม้จะซื้อ ซื้อแพงครับ แต่ตอนปล่อยออกก็ราคาไม่แตกต่างกันมาก บางทีอาจขายได้มากกว่าที่ซื้อมา หรือบางที อาจขายได้ น้อยกว่าที่ซื้อเข้ามานะครับ ข้อที่สี่ครับ ถ้าไม่ใช่เลือดร้อยจะพัฒนาเป็นวัว เอฟ ไม่ได้นะครับ คือใครที่อยากจะทำวัว เอฟ ก็ควรจะใช้พ่อเลือดร้อย มีใบนะครับ หรือไม่ก็งั้นก็ผสมหลอดไปเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยคือไม่ใช่เลือดร้อย แล้วก็เป็นพ่อพันธุ์บ้านๆแบบนี้ก็ไม่สามารถให้ลูก ให้ลูกที่ออกมาจดเป็นวัว เอฟ ได้นะ คือผมก็ไม่ได้คิดที่จะทำจดทะเบียนอะไรอยู่แล้วนะครับ ข้อที่ห้าครับ ลูกที่ได้ราคาไม่สู้ลูกหลอด อันนี้นะครับ ถึงแม้ลูกมันจะลูกวัวผสมจริง ถึงแม้จะออกมาสวยหนังหนาสีสวยอะไรยังไง ถ้าไม่ใช่พ่อหลอดนะครับ ก็ขายได้ราคาไม่สูงมากนะครับ ถ้าเป็นพ่อหลอดนะครับหนังหนา สีสวยแล้วก็เป็นลูกหลอดนะครับ ราคาก็จะแพงแบบเป็นแสนเลยนะครับ ถึงจะเป็นลูกผสมก็ตามนะครับ แต่ถ้าลูกวัวพ่อบ้านๆแบบนี้ถึงจะหนังหนาสีสวยยังไง ก็ขายได้แค่ราคาความสวยงามนะ แต่ถ้าแบบจะเอาเรื่องสายเลือดมาอัพราคานี้ก็ไม่ได้ครับ นอกจากจะไปหลอกเขานะครับ ครับ และที่เล่ามาก็คือประสบการณ์จากฟาร์มของผมนะครับ ก็อาจจะผิดพลาดประการใดข้อมูลบางอย่างอาจจะแบบไม่ถูกต้องหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือแบบข้อมูลไม่ครบถ้วนอะไรยังไงก็ต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมคลิปจนจบครับ ขอบคุณครับ